พี่อีฟผิวแบบว่าดีมากอะ ผิวอะไรดีขนาดเนี้ย
สวยนะ สวย
สวยเพราะอะไรคะ
ก็ใช้อีฟอ้าว นี่ก็ไม่เตรียมกันเลย
สวยจริงโห
ดูในตาสิคะ สวย โอ้โห ตาแข็งมากค่ะ
ผิวดีจริง
นี่แหละค่ะกินพิบุตัวนี้เลยนะคะ เป็นอาหารเสริมที่แบบเราบำรุงจากภายในนะคะ ตัวนี้ช่วยให้แบบผิวขาวออร่ากระจ่างใส ยิ่งตากแดดนะทุกคน ถ้าใครได้ลองกินนะบอกเลยว่ามันจะดูแบบดูออร่าขึ้นเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่เคยกินเนี่ยก็จะดูแบบหมองๆ ถ้าใครที่ลองกินแล้วคือพองเลยทุกคน แล้วตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะ มีตัว zinc มีตัว คิว เอส นะคะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะคะ ที่ทำให้แบบผิวเราแข็งแรง ตัว zinc เนี่ยช่วยเรื่องเล็บผมผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น เซลล์ผิวเนี่ยตายยากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้มีวิตามินที่ทำให้แบบร่างกายเซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ก็สุขภาพดีผิวสวยด้วย ผมเล็บผิวแข็งแรงด้วย โอ้คุณคือดี cover ไปหมดเลย อยากขาวก็ตัวนี้ อยากสิวหายก็ตัวนี้นะคะ กินวันละสองเม็ดหลังอาหารนะคะ จะช่วยให้แบบสารอาหารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ตัวแทนจำหน่ายอีฟเลยเด้อ